ใกล้กว่า หนาชนะ เอาเงินมา
ไม่เอานะขี้โกงนะไข่ดาวไม่เอา
อะไรเล่าโกงที่ไหนเล่ามาโทก็เห็นอยู่ว่าชนะตังอยู่ไหน
ขี้
เอาตังไว้ไหน
โกง
พี่โกงอะไรเล่า
แกงเด็ก ขี้โกง
อืม
ขี้โกง ขี้โกง
โกงที่ไหนเล่า
แกงเด็กขี้โกง
อ้าวแทงเสียพี่ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ นี่ใครยักใครไปจำไว้ด้วยนะ เอายัง เอาเปิด
เฮ้ยกูเปิดเองเว้ย
เชิญเลยพี่ สี่สี่เอียวตามเจ้ามือแดกอีกแล้วครับพี่
เฮ้ย มึงโกงกูหรือเปล่าวะกูแทง10 ตาแม่งกระแดกกู10 ตา
ไม่ไปโกงอะไรพี่ พี่ก็เห็นอยู่ว่าผมชนะใสๆอ่ะ
เฮ้ยกูว่ามึงโกงกูดิ มึงเอาเงินกูคืนมาเลย
ไปคืนพี่ได้ไงแล้ว ผมเล่นได้ผมก็ต้องได้ดิ พี่หมดตูดแล้วพี่ก็กลับบ้านไปเถอะ
เฮ้ยไม่ได้เว้ย
พ่อพ่อพ่อน้าคนนี้โกงตังหนู
มึงโกงแม้กระทั่งเด็กเฮ้ยเอาเงินกูคืนมาดีกว่าเว้ย
เฮ้ย ผมบอกไม่ได้โกงไม่ได้โกงดิเชื่อหน่อยดิมาดูดิลูกเต๋าเนี่ยมันออกอะไรก็เห็นกันอยู่อ่ะ คิดจะเป็นนักพนันนะพี่นะ ใจถึงหน่อย
อ้าว ไอ้หานี่แม่งฝังแม่เหล็กนี่หว่าเนี่ย
เฮ้ยขี้โกงขี้โกงขี้โกงนี่หว่าขี้โกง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 
โกงพ่อมึงนะ